สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้มาพบกับพี่กันตรีเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่กันตรีจะพามาชมโบราณสถาน เมืองเก่านะคะ ที่กรุงสุโขทัยนะคะ บางคนก็ เคยมาแล้วบางคนก็ยังไม่มานะคะ อันนี้เป็นโบราณสถานชั้นนอกนะคะ ชั้นนอกนะคะ ไม่ใช่ตรงที่เขาเล่นเผาเทียนเล่นไฟลอยกระทงนะคะ เป็น ชั้นนอกมาอีกนะคะ นอกเมืองนะคะ นะอันนี้เขาเรียกว่าวัดเขาพระบาทน้อยนะคะ เพื่อนๆลองมาดูนะคะ นะเป็นโบราณสถานในสมัยกรุงสุโขทัยนะคะเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาชมนะคะ นะเป็นสิ่งก่อสร้างนะคะ ซึ่งสมัยก่อนนั้นกรุงสุโขทัย ก็เป็นราชธานีนะคะ เป็นเมืองหลวงเก่าของไทยนะคะ บริเวณที่มาตรงนี้นะคะ ไม่ค่อยมีผู้คนเข้ามาเท่าไหร่นะคะ เพื่อนๆเนาะ ไม่ค่อยมีผู้คนเท่าไหร่วันนี้ก็มีโอกาสได้มา เที่ยวนะคะ โบราณสถานชั้นนอกของกรุงสุโขทัยนะคะ วัดพระบาท วัดเขาน้อยนะคะ ลองดูนะคะดูบริเวณทั่วๆไปนะ ก็เป็นอะไรที่น่าชมอยู่นะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาชมโบราณสถานวัด เขาพระบาทน้อยนะคะ อยู่บนเขานะเพื่อนๆ ดูตรงนี้นะคะ นี่เป็นสิ่งก่อสร้าง คนสมัยโบราณนะคะ ที่มีความพยายามทำสิ่งก่อสร้างนะคะ สร้างวัด วัดเขาพระบาทน้อยนะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวพาชมนะคะ ตรงนี้กล้องอาจจะสั่นนะไปพาเพื่อนๆชมนะคะ ยังมีความสวยงามนะคะ เพื่อนๆลองมาดูนะ ประมาณ 1,800 ปีมาแล้วนะคะ กรุงสุโขทัย ก็เป็นเมืองหลวงแห่งแรกของประเทศไทยนะคะ พาเพื่อนๆชม ก็ยังเป็นป่าสวยงามอยู่ ป่าธรรมชาตินะคะ เจดีย์นะคะซากเจดีย์ที่ปรักหักพังนะเพื่อนๆลองดูนะ เหลือแต่ศิลาแลง ไว้ให้ลูกหลานได้ชมนะคะ วันนี้ก็เลยมีโอกาสดีก็เลยพาเพื่อนๆมาเที่ยวนะเพื่อนๆตะกี้เป็นวัดเขาน้อย วัดเขาน้อยนะคะอันนี้ วัดพระบาทน้อยนะคะ วัดพระบาทน้อยนะคะเพื่อนๆนะ เป็นแบบนี้นะคะ วัดพระบาทน้อยลองมาดูนะ นี่เป็นด้านหน้านะคะ วัดพระบาทน้อยอันนั้นวัดเขาน้อย ตรงนี้เป็นวัดพระบาทน้อยนะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาชมเนาะ วัดพระบาทน้อย สร้างในสมัยกรุงสุโขทัยนะคะ เพื่อนๆเราพาไปชมนะคะ วัดพระบาทน้อย ซากเสาซากศิลาแลงที่ปรักหักพังนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็น วัดในสมัยกรุงสุโขทัยนะคะ ก็จะมีศิลาแลง เสาก็จะเป็นเสาศิลาแลงแบบนี้นะคะ นี้เป็นโบราณสถานชั้นนอกนะคะ ไม่ใช่อยู่ตัวเมืองนะคะ ไม่ใช่อยู่บริเวณพระบรมมหาราชวังในสมัยก่อนเนาะ อันนี้เป็นโบราณสถานชั้นนอก ก็เลยพามาเพื่อนๆมาเที่ยวชมนะคะ นี้เป็นบริเวณวัด ความสวยงามนะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นแท่นที่วางพระพุทธรูปนะคะ ตอนนี้พระพุทธรูปต่างๆในสมัยกรุงสุโขทัยนะคะ เราก็จะเก็บไว้ที่ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติจังหวัดสุโขทัยนะคะเพื่อนๆ มาดูซากวัดนะคะ ซากวัดที่ปรักหักพังในสมัยกรุงสุโขทัยนะคะ ซึ่งกรุงสุโขทัย แต่ก่อนนะคะ เคยเป็นราชธานีนะคะ เป็นเมืองหลวงแห่งแรก ของประเทศไทยนะคะ ตอนนี้เราก็ พี่กันตรีได้มีโอกาสดีได้มาเที่ยวชมนะคะ โบราณสถานชั้นนอก นอกเขตคูเมืองนะคะ เพื่อนๆเนาะ พาเพื่อนๆชมนะคะ วันนี้ก็ถือว่า เป็นโอกาสอันดีนะคะ เรามาเที่ยวชมวัด ในสมัยโบราณนะคะ เพื่อนๆ วัดในสมัยโบราณ กรุงสุโขทัยนั้นถ้าเราจะเห็นว่ามีวัดเก่าแก่มากมายเลยนะคะเพื่อนๆแม้แต่ในพระบรมมหาราชวังก็มีวัดต่างๆมากมายเลย แต่อันนี้เป็นนอกนะคะ เขาเรียกว่าเขตพระราชฐานชั้นนอกนะคะ นะ บริเวณนอกเมืองออกมา ก็เลยพาเพื่อนๆมาชมนะคะ วัดเขาพระบาทน้อย วัดเขาพระบาทน้อยนะคะ ตรงนี้จะเป็นเขานะคะเพื่อนๆเนาะ วัดเขาพระบาทน้อย ตรงนี้ก็จะขึ้นเขา ขึ้นเขาลงเขาประมาณนี้ ดูนะคะดูอิฐดูหินที่ คนในสมัยก่อนในสมัยโบราณนะคะได้เอามาเรียงกันไว้นะเพื่อนๆลองดูนะคะ นี่เป็นทางเดินขึ้นวัดนะคะ ทางเดินขึ้นวัดก็จะประมาณนี้ ตรงนี้จะเป็นเขาลงไปข้างล่าง มาเที่ยวชมโบราณสถานนะคะเพื่อนๆลองมาดูนะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าเรามองขึ้นไป นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ บริเวณวัดเขาพระบาทน้อยนะคะเพื่อนๆอาจจะไม่เคยได้ยินนะคะเพื่อนๆเนาะ แต่วันนี้เป็นวัดที่อยู่บริเวณนอกเมืองนะคะ เขตนอกเขตพระราชฐานนะคะเพื่อนๆลองมาดู วัดเขาพระบาทน้อยนะคะ ก็ยังคงความสวยงามความเป็นเอกลักษณ์แล้วก็มีศิลปะวัฒนธรรมในสมัยกรุงสุโขทัยนะคะเพื่อนๆ